สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมานำเอาน้ำส้มควันไม้เพื่อไปกำจัดเพลี้ยแมลงมารบกวนพืชผักสวนครัว น้ำส้มควันไม้ถ้าหากเรามีนะคะ ใช้เป็นประจำ แมลงก็จะไม่มารบกวนพืชผัก ช่วงเย็นๆแบบนี้ไปฉีดพ่น เช้าวันนี้จะพามาชมพืชผักก่อนจะไปชมผักจะพามาดูบริเวณหน้าบ้านตรงนี้ เมื่อก่อนจะมีต้นมะม่วงโชคอนันต์ ทีนี้ต้นมะม่วงต้นใหญ่เกินไปก็เลยเอาเงาะมาปลูกนะคะ แล้วก็เอา ต้นพริกต้นใบแมงลักนะคะ มาปลูกใส่ มีมะเขือ เพิ่งจะเริ่มปลูกลงไปนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่ค่ะพริก บรรยากาศหน้าบ้านตอนเช้าๆนะคะ ปลูก มะม่วงต้นใหญ่มากก็อันตรายเพราะอยู่ใกล้บริเวณบ้านเกินไป แล้วที่สำคัญนะคะก็เป็นกิ่งไม่ใช่ต้นเมล็ดพันธุ์นะคะ ก็กลัวจะล้มลงมา ก็เลยเอาเงาะมาปลูกแทน พืชผักหลังจากที่ใช้น้ำส้มควันไม้ฉีดไล่เพลี้ยไล่แมลงไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆ เพราะว่าช่วงอากาศแบบนี้ ก็จะมีพวกเพลี้ยพวกแมลงมารบกวน ผักในแปลงของเราได้ ก็ต้องใช้น้ำส้มควันไม้ หรือว่าใครจะใช้ ยาสูบหมักทิ้งไว้แล้วก็มาฉีดพ่นก็ได้เหมือนกัน ผักที่ปลูกใส่เข่งผักขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็จะมีกะหล่ำปี ช่วงอากาศแบบนี้เพลี้ยแมลงชอบมารบกวน แต่ว่าอากาศเย็นๆพืชผักก็จะได้น้ำค้างเขาก็จะงามใบงามใบเขียวดีมาก ผักชีแปลงนี้ก็ต้นก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ หลังจากที่หว่านเมล็ด ไปไม่นาน มีผักชีแล้วก็ยังขาดต้นหอม เดี๋ยวต้องเอาต้นหอมมาปลูกอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะได้ครบ มีผักชีต้นหอม พืชผักที่เราต้องใช้อยู่เป็นประจำ แล้วก็มีผักขึ้นช่ายนะคะ ปลูกเอาทิ้งเอาไว้จะได้เก็บกินง่ายๆ ตรงนี้ก็เป็นแปลงผักขึ้นช่ายอีกหนึ่งแปลง ตอนช่วงที่เขาเล็กๆนะคะ จะโตช้ามาก พอเขาเริ่มใหญ่ขึ้นก็จะไวนี่ค่ะ โตไวมากเลยค่ะ ใบก็เริ่มเขียวเริ่มใบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าหากว่าเรานำ ขี้วัวนะคะ ปุ๋ยหมักที่เรามีมาหว่านอยู่เป็น 15 วันนะคะ หว่านทีนึงก็จะได้มีปุ๋ยให้เขาได้กินก็จะใบก็จะใหญ่ แล้วก็จะเขียวงาม ปุ๋ยแบบธรรมชาติก็คือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เรามีนะคะ ไม่ต้องใช้สารเคมี มะระขี้นกที่ปลูกเอาไว้ ตรงนี้นะคะ ก็ปลูกแค่นี้ก็พอกินสำหรับมะระขี้นก แค่นี้ก็กินไม่ทัน เพราะว่ามะระขี้นก แถวบ้านก็จะมีรสที่ขมมากๆเลย ก็จะไม่ค่อยมีใครเก็บกิน ก็จะติดลูกแบบนี้นะคะ กินอย่างมากก็ไม่เกิน 10 ลูกก็พอแล้วนะคะสำหรับมะระต้มครั้งหนึ่ง จะกินกันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพราะมันขมนะคะมะระ แต่ก็มีติดบ้านเอาไว้ เพราะมะระก็เป็น ผักอีกชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ลูกกำลังน่าทานมากเลยค่ะ นำไปต้มบางคนนะคะก็กินดิบได้ แต่ส่วนมากคนเด็กรุ่นใหม่จะไม่ค่อยกินแถวบ้านนะคะ เขาขมนะคะ มะเขือเทศ มะเขือเทศปลูกครั้งหนึ่งก็อยู่ได้หลายเดือนเลยนะคะ ที่ปลูกนี่ตอนนี้กิ่งก็เริ่มโน้มลงมา มีไม่กี่ต้นก็พอกินสำหรับ มะเขือเทศพันธุ์นี้จะมีลูกที่ดกเหมือนกัน ไว้ตำส้มตำผัดเปรี้ยวหวาน นี่ค่ะดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพเหมือนกัน ปลูกอย่างละเล็กละน้อยเราก็จะได้มีเก็บกินนะคะ พืชผัก แล้วที่สำคัญนะคะ เราก็มีติดเอาไว้ก็คือน้ำส้มควันไม้แล้วก็น้ำหมักทิ้งเอาไว้ จุลินทรีย์ หน่อกล้วยก็ได้หรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เป็น น้ำหมักที่ทำง่ายๆนะคะสังเคราะห์แสง ทำเอาทิ้งเอาไว้แล้วก็น้ำส้มควันไม้นี่ถ้าหากไม่มีแล้วก็สั่งซื้อ มาไว้ใช้ พอขวดหนึ่งก็ใช้ได้นาน น้ำส้มควันไม้ผสมไม่ต้องมากมาฉีดพ่นอยู่เป็นประจำพืชผักก็จะได้ไม่ค่อยมีแมลงมารบกวนอาจจะมีบ้างแต่ก็จะไม่มากถ้าหากเราขยันฉีดพ่นนะคะ อย่างถ้าหากใครขยันก็วันเว้นวันฉีดพ่นไปเลยค่ะตอนช่วงเย็นๆนะคะ จะไม่ค่อยมีแมลงมารบกวน เช้าวันนี้ก็จะพาชมพืชผักไปเรื่อยๆนะคะมารับชมบรรยากาศ ผักสวนครัวเช้าๆด้วยกันค่ะ การปลูกพืชผักสวนครัวถ้าหากใครไม่มีใจรักนะคะก็ ทำไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่จะให้ดีนะคะ ลองทำดูนะคะพอ เราเกษียณงานมาก็จะได้เพลินๆกับบรรยากาศ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านข้างบ้านหรือว่าหลังบ้านมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะคะก็สามารถนำมาปลูกใส่ ตะกร้าหรือว่ากระถางนะคะเรา นำมาเรียงข้างบ้านก็จะทำให้บรรยากาศข้างบ้านเราสดชื่นได้เหมือนกัน แต่ถ้าหากเรามีบริเวณพื้นที่ค่อนข้างมากสักหน่อยหนึ่งเราก็ทำ เป็น สวนครัวให้ใหญ่ขึ้นก็จะดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราก็ได้มีผักขายด้วยค่ะ กินไม่ทันเราก็ได้เก็บขาย พืชผักสวนครัวนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะมันมีประโยชน์หลายอย่างไม่ว่าจะการนำเอามาทำอาหาร หรือทำให้บรรยากาศข้างบ้านเราสดชื่น มะเขือพวงปลูกต้นสองต้นก็ได้เก็บกิน เพราะว่ามะเขือพวงนี่ก็ อายุนานเหมือนกันนะคะปลูกครั้งหนึ่งก็จะ อยู่ได้นาน แกงเขียวหวานได้เลยค่ะ หลังบ้านก็เป็น สวนไปแล้วนะคะเพราะว่า ถ้าหากปลูกหลังบ้านด้วยหน้าบ้านด้วยก็คนเดียวก็ไม่ค่อยจะไหวนะคะเพราะสุขภาพก็ไม่ดีหลังบ้านก็เลยกลายเป็นสวน เป็นแบบนี้แล้วค่ะเมื่อก่อนนี้หลังบ้านนี้จะเป็น พืชผักสวนครัว ถ้าหากใครเคยชมคลิป ตั้งแต่ติดตามมานะคะหลังบ้านนี้จะ ไม่ได้เป็นแบบนี้เมื่อก่อนนี้จะมีผักเยอะมากเลยค่ะมีทั้งกะหล่ำปีมะเขือเทศ ถั่วฝักยาวแล้วก็แตงร้าน ที่นำมาปลูกไว้หลังบ้าน ตอนนี้ก็กลายเป็น ส้มแล้วก็มีมะม่วงมะนาวมะกรูด กล้วยนะคะมาลงไว้ หลังบ้านก็จะกลายเป็น พืช ผลไม้ที่สามารถนำมาเก็บกิน ให้มีทั้งผักหน้าบ้านหลังบ้านก็เป็น ผลไม้ ค่ะก็มีส้มโอนี่ก็ออกลูกให้ได้เก็บอยู่เป็นประจำ วันนี้ก็ถือโอกาสพาเพื่อนๆมาชมบริเวณรอบบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลังบ้านหน้าบ้าน วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ